สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับของวันจันทร์นะครับหุ้นรอบบ่ายจะเป็นสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับของสามรอบนี้เคจีนห้างนะครับ เบิ้ลทบอะไรไงเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับหุ้นรอบบ่ายเลขของวันจันทร์นะครับจันทร์ที่หนึ่งนะครับ เลขวันจันทร์นะครับคือเลขห้าสองนะครับขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือห้าสองบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบหกนะครับห้าสองลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับตอนกดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งตัวสองตัวหรือยังไงสุ่มตัดเอาเองได้นะครับแต่อย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ อ๋อแล้วก็ผมลงให้ใน YouTube กับ Facebook ก็คือสัปดาห์ละสองวันนะครับจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันไปนะครับทั้งสี่ชุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับมันมีสามรอบนี้เคถูกก็คือหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับนี่เคไม่ถูกก็ทบมาที่จีนทบมาที่ห้างนะครับ ลักษณะนี้ลองไปบวกลบดูเองนะครับแล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุด แนะนำว่ามีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับคำว่ามีทุนหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับอย่างนี้ครับ ช่วงไหนจะหลุดมากน้อยผมตอบมาได้ครับหลุดหลุดแล้วก็คือปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนหนึ่งวันร้อยเลขมันถูกแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกครับเพราะมันมีสามรอบผมถ้ามาหลุดสองวันติดมันจะกินทุนเยอะไงครับ การอัดช่วงที่ถูกมันจะถูกติดกันกี่วันก็แล้วแต่ครับถ้าช่วงถูกคือได้กำไรครับเพราะมันมีสามรอบ โอเคนะครับหุ้นรอบบ่ายเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับเลขของวันจันทร์นะครับ